สวัสดีครับพบกับผม KeandeeProgame นะครับผมวันนี้นะเราอยู่กับเกม Roblox นะครับผมกับใน map ที่มีชื่อว่า Sword Simulator 3 ครับทุกคนเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคครับทุกคนมา นี่ครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษหนึ่งคนนะครับผมก็คือคุณ mr.6 นั่นเองนะครับผมนะ คุณ mr.6 นะครับผม ทักทายกล้องหน่อยครับ mr.6 mr.6 เรา ไปละ นี่ครับผมนี่ครับเราก็จะได้75แบบนี้ครับเราก็จะได้ขึ้นเป็นดาบใหม่นะครับเราต้องมาดูตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น ให้มันจะบอกเรานะครับผมว่าเราต้องถึงเท่าไหร่ครับเราถึงจะได้ไปดาบต่อไปนะครับทุกคน แล้วก็เราก็จะมีแรงด้วยนะแรงอะ จะตีจากได้1เป็น2ครับทุกคนถือว่าเยอะมากนะครับ มีคนพยายามที่จะฆ่าผมครับทุกคน ผมควรทำยังไงครับทุกคน ผมไม่มี Robux ที่อยู่ในตัวเลยครับทุกคน จะพูดยังไงก็คือว่าผมไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้นั่นเอง อันนี้คืออะไรเนี่ย100 total stage อะไรคือ100 stage ไม่เป็นไรครับมา เนี่ยทุกคนเราก็เล่น เราก็ฟันไปเรื่อยใช่ไหมครับนี่ถ้าตอนแรกนะครับถ้าเราถึง75เราก็จะได้เปลี่ยนเป็นดาบใหม่นะครับทุกคน วิธีเล่นก็ วิธีเล่นก็จะแบบงงๆนิดนึงนะทุกคนก็ไม่ต้องตกใจหรืออะไรโอ้เจ็บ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  นี่แน่ นี่แน่ โอเคครับผมเปลี่ยนดาบใหม่แล้วแรงนี่มันเปลี่ยนได้เองอะตาม แรงนี่มันคือมันเปลี่ยนได้เองตามอัตโนมัตินะ คือว่าถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะดีนะทุกคน ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ ครับเราก็ฟันดาบไปเรื่อยๆครับผมจะไปลองสำรวจเกมดูนะว่าในเกมมันมีอะไรที่น่าเล่นที่มันมีอะไรให้ทำบ้างไม่ใช่แบบ เล่นแบบเอื่อยเฉลื่อยชัดๆอะไรอย่างเดียวนะทุกคน ตรงนี้มันอะไรนะเราจะไปสำรวจแมปกันนะทุกคน รถโอเคนะทุกคน นี่ครับทุกคนนี่อันนี้เป็นอะไรเนี่ยที่ปากกลัวแบบเล่นว่างๆใช่ไหมเนี่ย เป็นปากกลัวที่มีความสนุกมาก รู้สึกถึงความเหนื่อยขั้นสุดยอดครับทุกคน ทุกคนต่อไปดาบมันเป็น 480 นะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทุกคน ถ้าเราอยู่ใน safe zone นะครับผมเราจะฟันดาบได้น้อยลง 20% นะครับทุกคน รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับคุณ mr.6 รู้สึกถึงความมันแค่สุดยอดของเกมไหมครับ มาเด้เยี่ย เยี่ย เอือ ตาย นี่นะครับทุกคนเราก็เข้าสู่ของตัวของเกมนะครับผม เมื่อเราเข้าสู่ตัวของเกมเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ นี่นะครับเกมมันก็มีแค่ประมาณนี้ครับทุกคน วันนี้นะเราก็ไว้วิดีโอนี้ครับทุกคนจบเร็วไหมล่ะ ให้คะแนนเกมนี้เท่าไหร่ครับคุณ ROV เต็ม 10 ให้เท่าไหร่
ให้ ให้ 5
เกมนี้ AFK ได้ครับทุกคนถือว่าเป็นข้อดีแต่ผมก็ยังจะบวกน้อยลงอยู่ดีนะครับทุกคนผมให้3ไว้ทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ